มาถึงนี่เลยค่ะ เดินค่ะเดินเร็วค่ะเดินมาทางนี้เลยค่ะ สวยค่ะสวยทุกท่านเลยค่ะ เพื่อเป็นการรักษามรดกท้องถิ่นในค่ำคืนนี้นะคะมีรางวัล3ท่านที่แต่งกายชุดใต้ ในแบบฉบับของชาวใต้นะคะโดยมีแมวมอง2ท่านซึ่งไม่ใช่คนนิวยอร์กบอกได้เลยนะคะและเป็นคนใต้ที่เพิ่งเดินทางมาจากเมืองไทยท่านกรุณาสละเวลามาเป็นกรรมการให้เราในคืนนี้นะคะ สำหรับ3ท่านที่จะได้รับรางวัล ในชุด สวยงามของชาวใต้นี้นะคะ ก็ไม่ยกเว้นใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือท่านใดก็ตามนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัล3รางวัลค่ะ สวยค่ะสวยทุกท่านเลยนะคะมีทั้งผ้าสโลงปาเต๊ะ ค่ะยืนโพสยืนซ้อนๆกันก็ได้นะคะ น่ายินดีมากเลยนะคะปีนี้มีมากมายนะคะมีมากมาย ช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามของบ้านเรานะคะไม่ว่าจะเป็นชุดภาคเหนือภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นชุดภาคกลางภาคอีสานนะคะล้วนแล้วแต่เป็นการเน้นถึงศิลปวัฒนธรรมอันดีงามนะคะน่าภูมิใจมากทีเดียวค่ะ ค่ะเป็นที่ ต้องตาต้องใจของทุกๆท่านนะคะแล้วก็กรรมการท่านก็ได้มองได้ให้คะแนนแล้วนะคะ ซึ่งสักพักหนึ่งเราสนุกสนานเต้นรำกันแล้วก็จับรางวัลรัฟเฟิลนะคะแล้วก็จะมีการ มอบรางวัลให้กับผู้ที่แต่งกายงามในคืนนี้ในช่วงเวลานั้นนะคะ พอนะ พอหรือยัง ค่ะก็เมื่อถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมไปนั่งรอลุ้นรางวัลตัวเองว่าเรามีสิทธิ์ไหมนะเราอาจจะโชคดีไหมนะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นที่น่ายินดีนะคะมากมายทีเดียวในวันนี้ ปีนี้แต่งกันสวยๆทุกคนเลยนะคะบางคนก็มาจากเมืองไทยนะคะบางคนก็ มีผ้าถุงผ้าสิ้นผ้าลายปาเต๊ะลายสวยงามทีเดียวค่ะ ทั้งหมดมาจาก14จังหวัดภาคใต้ของเราเลยนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปอะไร ต่อไป ต่อไปอะไร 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 ต่อไปอะไรต่อไปเต้นรำเหรอ